ก็คะแนนตั้งหน้าบ่เขาแม่นเหรอ
ไม่ไหวเลย
พอ
แม่นแถวนี้เนาะ
ล็อกเลยไป
เบิ่ง
อืมแม่แต่แล้ว
ล็อกตัวหน้าให้แน่นก็ได้จะไปล็อกพวกสองตัว มันสั่นมันจะเคลื่อน
บอกหรือถ้าเวลาตอกถึง
ฮะ
นี่
<laughs> ตอกแน่นะ นี่ถอดตัวนี้แล้วมันมาตั้งไม่ได้ตั้งเอาใส่เลย
ใส่ใดเอาเลย
ให้แต่มันแน่นเลย
ไปสิหูเด้อ
อ๋อ
ได้ปะ งานตรงนี้ ฮะ มา ฟังตัวนี้
มาไปเขียน
เนี่ยนี่เราตั้ง
คูโบต้า
ตัวนี้
เอส บี หนึ่งสามห้า ตัวใหม่ล่าสุด
เอาก้อนเฮ็ดเอาตัว เอาเฮ็ดตัวมัน ไปปล่อยเฮ็ดเอาปะไปเลย ดึงถ่ายดึงขัวเข่า
เฮ็ดผู้เดียวผู้เดียวเนี่ย
นะ พอมันห่างออกไปที่ตู้ก็วัดเบิ่งก็ได้ โอ้ตำไป จับเสือกจนดี โอ้ย
ฮะ
จำจำจนหมุน
ก่อนมันก่อนมันจะเป็นนี่มันเถือกมันนี่ซ้ำนี่มันก็มัดได้จักคือขี้ก็เลยอยู่มันนี่ไปเบิ่งมันโอ้ย
มันพันอยู่ในนั้นมืดแล้วนะ
นอ พัน
เสือกมันพันอยู่ในหันมืดเลย
เออพันกันเลย
ไอ้เบอร์เนี่ยไหนมุดที่ตุ้มก็เลย
ต้ม
ตรงเป็นปันนกแก้วฮะ
เออสุดของ
เออ
อย่าให้เป็นลุ่มตัวนั้นแต่เป็นลุ่มตัวนั้นอันตราย
นกแก้ว
ว้าย
ล้มอยู่หมด
เป็นเถอะ
แต่ปันนกแก้วบิด
โอ้ยพากันแกะ
เอ้ยแห้งโพด
เลยมันที่ต้มนี่
นั่นแหละเพราะกันถอดตัวนี้ออก
พอทอดแล้วถึงได้ออกนี่ทอดแล้วเงยหน้าขึ้นแกะออกจนหมดนี่เต็มอยู่แล้วนี่
เอาออกเบิดบันก็จับมัดไหม มัดบ่ได้ก็ตั้งไหม
มันโมโหเลยก็ใส่เลยคือตอนน้องแก้วนี่ก็ใส่เลยแต่มันแน่น
ได้คมตัวนี้ ไปเอาอีก ดึงเทิงเอ็นลงดึงล่างหุบเข่า ได้ปะเออนั่นได้มาแล้ว นี่ประมาณ เอาประมาณนี้